ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เรามาเปิดไพ่ทั้งสิบใบดูกันเลยนะคะว่า มี อะไรอยู่ใต้ไพ่ใบนี้บ้างนะคะ โอ้ ใบแรกก็เป็นเรื่องงานเลย โอ้ย ความรัก ความรักเด่นนะเนี่ย แต่ว่า รักเด่นแต่ว่าเป็นรักที่ ไม่สมหวัง นี้ทำไมมันเศร้าแบบนี้เนี่ย ชาวราศี มังกร ชาวราศีมังกร เรื่องเงินดี แต่เรื่องรักไม่เท่าไหร่ หุย เรื่องเงิน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทีละใบกันเลยนะคะว่ามีความหมายยังไงบ้างค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ เป็นหยิบได้เด็กถือไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นต่อสิ่งที่อยากคิดอยากทำนะคะ แต่ว่า อาจจะ ไม่ยังไม่มีความอดทนมากนักนะคะ ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ เป็นคนที่เขาเรียกว่า สะดุดต่อสิ่งเร้าได้ง่าย นะคะ เช่นถ้าหรือว่ามีลูกหลาน หรือว่ามีบริวารนะคะ ก็ เวลาเราสั่งอะไรเขา เขาก็จะกระตือรือร้นนะคะ แต่ว่าดวงของท่านก็อาจจะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กหรือว่าบุตร หรือมีบุตรอย่างเงี้ย บุตรก็ไม่ได้อยู่กับตัวท่านนะคะ อืม ชาว ราศีมังกรนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป หยิบได้ไพ่ใบแปดถ้วยเกี่ยวกับความรักความรู้สึก ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณตอนเนี้ย ถ้ามันอยู่ในจุดที่ไม่ดี ให้คุณจนออก ให้คุณออกมาจากตรงนั้นดีกว่า อย่าถลำลึกลงไปนะคะ เรื่องความรักเขาบอกว่า อาภัพรักคนที่ไม่มีแฟนนะคะ คนโสดก็อยู่คนเดียวไปก่อนเนาะช่วงนี้หรือว่า มีแฟนแล้วก็ต้องไกลกัน อยู่คนละประเทศ หรือว่าเป็นคนที่ ต้องห่างจากบ้านเกิดไปไกลอยู่ต่างแดนหรือว่าย้ายถิ่นฐานบ่อยๆนะคะ ไปนี้เนาะ เขาบอกก็ ดวงชะตาอีกแง่หนึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับความรักชู้สาวก็คือพักพักภาคจากถิ่นบ้านเกิดไปอยู่ไกลๆไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ หรือถ้ามีแฟนก็อาจจะแยกกันอยู่ เนาะ ถ้าคนที่ยังนี่นะ คนโสดก็โสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ตำแหน่งของบ้านครอบครัวนะคะ หยิบได้ไพ่ใบเฮอร์มิส เขาเรียกว่าช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะราบเรียบไม่มีอะไร หวือหวานะคะ หรือบางทีบางคนน่ะอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบตัดตัวออกจากโลกภายนอก อยากสันโดษ หรือบางคนก็อาจจะค้นพบสัจธรรมนะคะ อยู่ในช่วงที่แบบ หยุดนิ่งนะคะ ความรักก็ไม่มีโชคนะ บางคน อยู่คบกันมานานก็ยังไม่แต่งงาน ถ้าคนที่คบกันนะคะ หรือว่าคนที่ อีกแง่หนึ่งเป็นคนสมถะผู้ใส่ใจเรียนรู้ หรือบางคนก็เป็น หมอเป็นครูเป็นอาจารย์ หมอหรือว่า พยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ อืม ถ้าการเรียนก็คือเรียนได้อีก เป็นขั้นแบบถึงโทถึงด็อกเตอร์เลยนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะคะ ช่วงนี้ ไพ่ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง หรือว่าอดีต อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นไพ่ สูงสุดของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง เรื่อง แต่ว่าเรื่องเงินรู้สึกว่า อืม เด่นนะ คือดีนะคะ เป็นแบบ เขาบอกว่าสุขสบายอ่ะ ดวงอนาคตนะคะ ถ้ามีแฟน ถ้ามีแฟน หรือแต่งงานแล้ว จะ เขาเรียกว่าเกณฑ์ที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์น่ะ มีนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ในเรื่องการงาน นะ ในเรื่องการงานโอกาสที่จะก้าวหน้าก็มี นะคะ อนาคตสบาย ชาวราศีมังกรผู้ชายก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ นะคะ เป็นใหญ่เป็นโตนะผู้หญิง บางคนอาจจะมีสามีเลี้ยง แต่ว่าช้าหน่อยนะคะ เราไปอีกนิด ไปที่ห้านะคะ ไพ่ใบชาลอตตัวฐานส่งเสริม หรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ ตัวนี้ เป็นใบของการต่อสู้ ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้มันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง นะคะ ดวงบวกกับชาวต่างชาติ ถ้าทำบริษัทหรือติดต่อกับชาวต่างชาติจะเป็นผลดี นะคะ อืม มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ นะคะ อืม อะไรก็แล้วแต่อะที่ไป ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ทำบริษัทต่างชาติ หรือมีแฟนชาวต่างชาติ ก็เป็นผลบวก นะคะ ระวัง ระวังนิดนึงเรื่องอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ เรื่องอารมณ์ ความก้าวร้าวที่มีอยู่ในใจให้ลดลง นะคะ ไพ่ใบที่หกนะคะ เหตุการณ์ในอนาคต โอ้ยทำไมมันโดนดัก ทิ่มข้างหลังอย่างนี้ เรื่องความรักความรู้สึกเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ อืม ระวัง ระวังการถูกทรยศหักหลัง หรือว่า ป่วย ถ้าเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เข้าโรงพยาบาล ผ่าตัด หรือคนที่มีโรคประจำตัว หรือ เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่อง เคราะห์เข้ามา อ่า ญาติเสีย คือดวงพยายามนะคะ เจ็บกล้าสุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังให้เยอะๆนะคะ หรือ เป็นแง่บวก ถ้าเกี่ยวกับทำงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ค้าขายเหล็กโลหะเครื่องจักรต่างๆนะคะ จะเป็นผลบวกนะ อันนี้ไม่ ไม่จะดีนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ อ่า อย่างที่พูดมาก็ให้ระมัดระวังเรื่องชีวิตคู่ แล้วก็เกณฑ์สุขภาพสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยหยิบได้ตัวนี้ เขาเรียกว่าไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขา เอ่อ เกี่ยวกับ การกลับมาสร้างความสัมพันธ์จะได้เจอ เอ่อ เพื่อนใหม่ที่ดีหรือคนรู้จักใหม่ๆ คนที่เข้ามานะคะ หรือว่าคนในครอบครัว อันนี้ถ้าเป็นความรักเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ คนในครอบครัวของคุณช่วยเหลือคุณทุกอย่าง ต่อให้คุณเจออะไร มาที่ไม่ดีนะคะ ให้กลับไปหาครอบครัวจะดีที่สุดนะคะ ความหมายของความรักครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่อาหารการกิน แลพร้อมเนาะ ดีกว่าเราไปรักคนที่เขาไม่รักเรา นะคะ ตัวนี้หรือว่าอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ คนรักใหม่ คู่ครองใหม่ ถ้าเป็นต่างชาติจะบวกเลยนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เรื่องงานเนาะ เรื่องงานตัวนี้ มีเขาเรียกว่า มีดวงนะ การงานก็ดีนะคะ การงานตัวเนี้ย อืม ได้ทำ เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น นะคะ เนี่ย มันจะสมพงษ์กันนะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นราชานะคะ เป็นไพ่คิง เนาะ ดวงที่แบบสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ พูดอะไรคนก็เชื่อ มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสูงนะคะ ดีได้ ได้รับการตอบรับจากงานที่คุณเสนอไปตัวเนี้ยนะคะ ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจใบที่เก้าใบที่สิบ คือขอ ขอพูดพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไพ่ ไพ่เงินที่ดีอ่ะ เออ ที่ ถือว่าดีนะ ผู้ ผู้หญิงที่แบบว่าหยิบได้ไพ่ใบนี้อ่ะนะคะ เป็นไพ่แห่งทรัพย์ อืม ไพ่แห่งทรัพย์นะคะ ตัวนี้ ก็อาภัพรักนะ แต่ว่าเงินมี นะคะ เงินมีเราไม่ต้องกลัวเนาะเรื่องความรักเอาไว้ที่หลังผู้ชายนะคะ ราศีมังกรก็อย่างที่บอกดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ตัวนี้เนาะ เออ ลอง ลองเสี่ยงโชคดู เออ หยิบได้ไพ่เงินนะคะ เงินเยอะเงินเนาะ แต่ว่าไม่ ไม่มีดวงแบบเขาเรียกว่าลาภลอยนะคะ แต่ว่าอีกอย่างนึง ที่บอกไป ถ้าเราเด่นเราดังเยอะนะคะ เด่นดังเยอะก็จะเกิดการอิจฉาริษยาระวังการหักหลังหรือว่าอะไรต่างๆ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงิน นะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกไปถ้าเรื่องเงินมันก็เริ่มเป็นปึกแผ่นแล้ว นะคะ ตัวนี้ผู้ชาย อืม เนี่ย ดีนะคะ ดีนะ เป็น เป็นไพ่ ไพ่คิงอะ หยิบอะไรก็รวย หยิบจับอะไรก็รวยนะคะ เออ เงินเด่นนะคะ เดือนนี้เนาะ แต่ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าเราเด่นเราดัง คนคิดไม่ดีก็มีเยอะ นะคะ ก็ครอบครัว ดีที่สุด นะคะ อ่า ค่ะ ก็สรุปเดือนพฤษภานะคะ ชาวราศีมังกร ถ้า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ปึก เป็นปึกแผ่นเนาะ แต่ว่าเราเด่นเราดังมาก คนก็จะมีอิจฉาริษยาบ้างนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ อีกแง่หนึ่งจะอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ เพื่อนที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วก็คนที่คิดดีกับคุณนะคะ ช่วงนี้จะมีแต่ครอบครัวที่หวังดีนะคะ เรื่องงานคิดอะไรใหม่ๆก็ดี คนก็จะ นิยมชมชอบกับงานของคุณนะคะ อืม ความรักเนาะ อย่างที่บอกไปบางที แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะนิ่งๆ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ตัวคุณเองนะก็อยากจะออกจากสังคมด้วยบางทีนะคะ ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงถ้า ถ้าแบบว่า แต่งงานมีครอบครัวโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็มีสูง หรือว่าโชคดีจากบริวารหรือว่า ลูกนะคะ ดวงบวกกับชาวต่างชาติจะเดินทางไปต่างประเทศ จะค้าขายกับต่างชาติ จะอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับต่างชาติจะเป็นผลบวกนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีมังกรเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หากใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ